สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก่อนเกมระหว่างที่ทีมสาวไทยของเราจะทำการแข่งขันกับทีมเกาหลีใต้ในวันนี้วันที่ สี่ มิถุนายน เวลา สิบแปดนาฬิกาครับ ซึ่งจากผลงานของทีมเกาหลีใต้เองนะครับ ผ่านมา สาม แมตช์พวกเขายังไม่สามารถเอาชนะทีมไหนได้เลยนะครับ แพ้รวด ศูนย์ต่อสาม เซตทั้ง สาม แมตช์จากการดวลกับตุรกี สหรัฐอเมริกา และแคนาดา ที่ทีมสาวไทยของเราเอาชนะมาได้อย่างขาดลอย สามต่อศูนย์ เซตครับ ซึ่งถ้าดูจากฟอร์มการเล่นของทีมเกาหลีใต้ใน VNL ครั้งนี้ ก็ยังคงไม่แตกต่างกันมากกับครั้งที่แล้วนะครับ โดยสภาพทีมของพวกเขาก็ยังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านผู้เล่นหน้าใหม่ทำให้ระบบทีมยังดูไม่ค่อยจะลงตัวและลื่นไหลเท่าที่ควรนะครับ และในตารางคะแนนตอนนี้นะครับ ทีมเกาหลีใต้ก็ยังเป็นทีมอันดับล่างสุดอยู่นะครับ จากการเล่นไปแล้ว สาม แมตช์ด้วยกัน ส่วนผลงานของทีมสาวไทยของเรานะครับ ผ่านไปแล้ว สาม แมตช์ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง มี สี่ แต้ม อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ในตอนนี้ ซึ่งถ้าเทียบผลงานตามเนื้อผ้าแน่นอนว่าทีมสาวไทยของเราดูจะมีภาษีที่ดีกว่านะครับและหวังว่าทีมสาวไทยของเราจะเก็บ สาม แต้มได้อย่างราบรื่นในแมตช์นี้ครับ โดยในคลิปนี้เองนะครับ แอดก็ได้ไปหาคอมเมนต์ของแฟนๆเกาหลีใต้มาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ก่อนเกมที่จะดวลกับทีมสาวไทยของเรา โดยบางคอมเมนต์นะครับ เขาบอกว่าไทยในตอนนี้เก่งกว่าเกาหลีใต้มาก บางก็บอกอีกว่าเกาหลีใต้ร่วงไปอยู่ระดับเดียวกับเวียดนามอินโดนีเซียและไต้หวันแล้ว และยังมีอีกหลายคอมเมนต์นะครับที่ค่อนข้างดุเดือดเลยทีเดียว ซึ่งพวกเขาจะคอมเมนต์อะไรกันไว้บ้าง ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ทั้งหมดกัน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ เราไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ คอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้คนแรกนะครับ เขาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า ไทยพ่ายทีมแชมป์อิตาลีหวุดหวิด สามต่อสอง เซต หลังสู้กันแบบสูสี ห้า เซต และเราก็แพ้ขาดลอย สามต่อศูนย์ เซตในแมตช์แรก และไทยก็เอาชนะทีมแคนาดา ซึ่งเราก็แพ้ขาดลอยมาได้ เมื่อฉันดูทีมสาวเกาหลีใต้ ฉันพูดอะไรไม่ออก ฉันสงสัยว่านั่นคือการทำงานของทีมมืออาชีพหรือเปล่า ซึ่งจากคอมเมนต์ของคนนี้นะครับ มีชาวเกาหลีใต้อีกคนมาตอบกลับว่า ไทยเก่งกว่าเกาหลีใต้มาก พวกเขามีมือเซตที่ดี คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่าในบรรดาผู้เล่นทีมของเราไม่มีใครที่โดดเด่นเลย ที่จะสามารถเป็นตัวโจมตีหลักได้ ดังนั้นฉันคิดว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะแพ้ ตอนนี้ฉันสงสัยว่าทีมเกาหลีใต้นั้นยังจะมีอนาคตที่สดใสได้อีกไหม ถ้าเรามองการไกลและยังฝึกฝนผู้เล่นชุดนี้ต่อไป แม้ว่าผู้เล่นจะทำงานหนักเพื่อพัฒนาตัวเองแล้วก็ตาม ซึ่งก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับนะครับ จากคอมเมนต์นี้เองเขาบอกว่าเปลี่ยนผู้จัดการทีมและเปลี่ยนผู้เล่นทั้งหมดนั่นคือคำตอบ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่าตอนนี้มันเป็นไปได้ยากแล้วที่จะเอาชนะด้วยผู้เล่นเพียงคนเดียวที่ช่วยทีมได้เหมือนคิมยอนคยองในอดีต คอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้คนต่อมานะครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า อย่าว่าแต่จะเอาชนะทีมไทยในตอนนี้ สำหรับทีมเกาหลีใต้ในตอนนี้ยังดูตามหลังโครเอเชียด้วยซ้ำ พูดแค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าไม่มีทีมไหนที่จะเอาชนะได้ ซึ่งจากคอมเมนต์ของคนนี้นะครับ มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า ต้องบอกว่าแพ้โครเอเชีย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ จะดีแค่ไหนถ้าคิมยอนคยองเล่นจนถึงปีนี้แค่ขอให้ชนะญี่ปุ่นเท่านั้น คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ฉันไม่เห็นถึงองค์ประกอบหรือปัจจัยอะไรในทีมเกาหลีใต้ที่จะเอาชนะคู่แข่งทีมอื่นๆได้เลยในตอนนี้ พวกเขาดูเหมือนจะไม่มีความกระตือรือร้นเหมือนทีมอย่างญี่ปุ่นและไทย คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ เอาเข้าจริงก็อยู่ในระดับเวียดนาม ไต้หวัน อินโดนีเซีย ซึ่งต่ำกว่า สาม อันดับแรกของเอเชีย วงเล็บจีน ญี่ปุ่น ไทย แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ในการแข่งขันระดับโลกเป็นธรรมดา หลังจากนั้นก็น่าจะต้องไปเล่นในชาเลนเจอร์คัพ แต่ก็ไม่ใช่ทีมระดับท็อปของเอเชียอยู่ดี แต่เงินเดือนต่อปีระดับ top class ของโลกเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า และคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้คนต่อมานะครับ เขาได้คอมเมนต์ถึงทีมของตัวเองเอาไว้นะครับ ค่อนข้างยาวเลยทีเดียว โดยเขาบอกว่ามันไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้าย มันเป็นความพ่ายแพ้ที่เป็นจริง มันเป็นเรื่องที่น่าตลกมาก ที่วอลเลย์บอลเกาหลีใต้จะอยู่รอดต่อไปได้ แต่ฉันคิดว่าเราต้องกำจัดผู้เล่นที่เล่นเพื่อรับเงินเดือนเท่านั้น และการโจมตีที่ซ้ำซากจำเจ มันก็ยังคงไม่หายไป หลังจากคิมยอนคยองอำลาทีมชาติ ทุกอย่างมันก็ดูตกต่ำลงเรื่อยๆ ตอนนี้เรามีผู้เล่นที่ไม่สูงเท่ายุโรป และความยืดหยุ่นก็ไม่ดีเท่าผู้เล่นอเมริกากลาง และอเมริกาใต้ เป็นทีมที่จืดชืดสุดๆ ไม่เหมือนทีมญี่ปุ่นหรือไทย พวกเขายังคงมีการโจมตีที่รวดเร็ว และรูปแบบการโจมตีที่หลากหลายกว่ามาก วงจรห่วยแตกเหล่านี้ยังคงอยู่วนซ้ำรอยอย่างน้อยอีก สี่ถึงห้า ปีขึ้นไป ฉันคิดว่ายุคมืดของวงการวอลเลย์บอลหญิงจะยังคงอยู่ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาได้คอมเมนต์เชิงประชดประชันเอาไว้ว่า ทีมไทยไม่ใช่ทีมที่มีผู้เล่นสูงมากอะไรเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เกาหลีใต้ควรบินไปฝึกซ้อมที่ประเทศไทยดูบ้างนะ เพื่อเรียนรู้พื้นฐานการเล่นวอลเลย์บอล ทีมญี่ปุ่นก็ไม่ได้สูงมากเช่นกัน แต่พวกเขาน่าทึ่งมาก เราตามหลังพวกเขาในตอนนี้ คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ การที่ทีมของเรามีหรือไม่มีคิมยอนคยอง มันเห็นผลต่างกันมากขนาดนี้เลยเหรอ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันมองว่าดูการแข่งขันแบบสบายๆดีกว่านะ ไม่ได้คาดหวังเลย และมันก็ไม่ได้ออกอากาศทางทีวีด้วยซ้ำ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ บอกว่า ฮ่าฮ่า ฉันคาดว่าความพ่ายแพ้ทั้งหมดจะอยู่กับเรา เกาหลีตอนนี้ก็เหมือนกับอินโดนีเซียในตอนนี้ พวกเขาเล่นเพื่อรับเงินเดือนเพื่อเลี้ยงชีพเท่านั้น คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ หลังจากที่แพ้ให้กับทีมแคนาดา ฉันก็ไม่คาดหวังว่าทีมเราจะชนะแมตช์ไหนได้อีกแล้ว คอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้คนต่อมาครับ ฉันไม่ค่อยอยากจะยอมรับมันเท่าไหร่นัก แต่ตอนนี้เราตามหลังทีมไทยอยู่หนึ่งก้าว ฉันจะตั้งตารอชมผลงานของเราต่อไป คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ อย่างน้อยถ้ามีคิมยอนคยองอยู่ในทีมของเรา น่าจะแข่งกับทีมไทยได้ดีนะ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า เมื่อมองเกมของไทยเล่นกับแคนาดา ตอนนี้ไทยไปไกลอีกระดับหนึ่งแล้ว น่าแปลกใจไม่น้อย และการแข่งขันเอเชียนเกมทีมของเราก็คงไม่ได้เหรียญรางวัลใดๆ อีกอย่างถ้า วี เอ็น แอล ปีนี้ผลงานแย่ ปีหน้าทีมเกาหลีจะได้แข่งอีกไหม คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ เราต้องเรียนรู้การโจมตีที่รวดเร็วของไทย ด้วยข้อด้อยส่วนสูงโดยรวมของทีม แทบจะเอาชนะทีมไหนไม่ได้เลย ต้องเล่นให้เร็ว แต่ถึงจะมีโค้ชคอยแนะนำ ก็ยังไม่เห็นทางสว่าง แถมสมาคมวอลเลย์บอลที่ไร้มาตรการ สิ่งนี้มันคือปัญหาใหญ่ และคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้คนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นว่าแพ้แคนาดา สามต่อศูนย์ ด้วยผู้เล่นตัวหลัก ฮ่าฮ่า แล้วคุณจะเอาชนะใครได้อีก ฉันเกลียดการเห็นโค้ชซีซ่าที่นั่น ได้โปรดส่งเขากลับบ้าน และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้ เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ ก่อนเกมที่พวกเขาจะเจอกับทีมสาวไทยของเรานะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ